สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม ในวันนี้กิจกรรมวิจัยผลึกก็เปิดให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมในรูปแบบของการต่อสู้กับ monster หลายๆ wave เพื่อเก็บคะแนน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาไกด์วิธีการเล่นกิจกรรมนี้กันครับ และผมเนี่ยก็จะพยายามใช้ตัวละครแจกฟรีในกิจกรรมเป็นหลัก บวกกับตัวละครสี่ดาวที่เราสามารถหาได้ทั่วๆไปเท่าที่จำเป็นนะครับทางนี้เนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆสามารถเล่นตามได้ง่ายๆส่วนว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะสนุกมากน้อยแค่ไหนเราก็ไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัย โคด้าช็อปเนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชียเลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง Linepay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ไอ ดี ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ไอ ดี password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกของกิจกรรม ผมก็ต้องขออธิบายส่วนสำคัญของกิจกรรมกันก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกคือเงื่อนไขของการเข้าร่วม กิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมี เอ อาร์ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไป แล้วก็สำเร็จ quest พิธีส่งเซียน ซึ่งเป็น quest ที่เราจะรวบรวมของบูชาเซียนให้กับจงลี่ ตอนที่เรากำลังอยู่ที่เมืองหลี่เย่นั่นเองครับ โดยเมื่อเพื่อนๆเนี่ยผ่านเงื่อนไขทั้งสองข้อ ก็จะปรากฏ quest ที่คุณแคทเธอรีนที่เมืองหลี่เย่ขึ้น ให้เพื่อนๆเนี่ย warp ไปที่จุดรับ quest ได้เลยครับ พอเราคุยกับคุณแคทเธอรีนเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องเดินทางมายังเหมืองคาซึมซึ่งมี เอ็น พี ซี รอเราอยู่ที่นั่นครับ นักเดินทางจะได้รับภารกิจทดลองใช้งานสินแร่ส่องแสง ที่จะมีผล buff ค่าพลังต่างๆของผู้ใช้งานครับ โดยในแต่ละวันของกิจกรรมเราต้องเจอกับ dungeon มากหน้าหลายตา ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเก็บคะแนนจากการฆ่า monster ให้ได้อย่างน้อย สองพัน แต้ม เพื่อรับรางวัลให้ครบนะครับและถ้าเพื่อนๆเนี่ยสังเกตที่มุมขวาล่างจอ มันจะมีที่ปรับระดับความยากของ dungeon อยู่นะครับ ยิ่งเราปรับยากเราก็จะยิ่งได้คะแนนเยอะ อันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆปรับยากสุดไปเลยครับสำหรับวันแรกของกิจกรรมนี้เราจะเจอกับ monster ที่ค่อนข้างรวบได้เยอะครับ ผมแนะนำว่าทั้งสองห้องควรมีตัวละครธาตุลมสำหรับรวบ monster อย่างละห้องนะครับ เพราะฉะนั้นห้องบนผมขอใส่ซูโคสเพิ่มอีกหนึ่งตัวจากตัวละครที่เขาแจกนะ ส่วนห้องล่างผมขอใช้เป็นตัวของเวนตี้ตัวละครที่เขาให้ทดลองเล่นฟรีครับและหลังจากที่เราจัดตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูกันที่ buff กันบ้างแล้วกันครับ การใช้งาน buff ในรอบนี้จะประกอบไปด้วย สอง ส่วน คือส่วนของเงื่อนไขและก็ส่วนของ buff จริงๆ วงกลมทางด้านซ้าย สาม อันเนี่ยจะเป็นเงื่อนไขการได้รับ buff ครับ ส่วนอันทางด้านขวาจะเป็น buff ที่เพื่อนๆต้องการ ก็ให้ทุกคนเนี่ยลองดูครับว่าเราอยากจะได้ buff อะไรมากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็ลากเงื่อนไขต่างๆเข้าหา buff นั้นได้เลยครับซึ่งยิ่ง buff ไหนเนี่ยมีเงื่อนไขเยอะเราก็จะยิ่งได้รับ buff นั้นๆมากขึ้นนะ ห้องบนเนี่ยผมใช้เป็นตัวของไรเดนแล้วก็เสียงหลิงที่เขาแจกมาให้ ซึ่งตัวละครพวกนี้เน้นความเสียหายไม้ตายครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือก buff ความเสียหายไม้ตายเป็นหลัก ส่วนห้องล่างเป็นเวนตี้ที่มี damage หลักมาจากการกระจายธาตุ เพราะฉะนั้นผมจะเน้น buff ค่าความชำนาญธาตุเป็นหลักนะครับ เอาละครับ หลังจากจัด buff แล้วก็ตัวละครเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกับกิจกรรมกันเลยครับ
超拡散形態。吸引テスト開始。話が通じないならただ。
稲光、すなわち永遠なり。
ろくさんゼロはち式ユニット、なな号式モジュール。師匠の技を食らいな。
裁きの雷、無我の境地。逃げ道はありません。
吸引テスト開始。無双の風、ウオパー。
ここより寂滅の時。見切りました。
ろくさんゼロはち式ユニット、なな号式モジュール。料理の時間だよ。師匠の技を食らい。
稲光、すなわち永遠なり。
吸引テスト開始。ろくさんゼロはち式熱々でしょ。超拡散形態。話が通じないなら。
裁きの雷、無我の境地。見切りました。
吸引テスト開始。無双の風、シミュレート。料理の時間だよ。
裁きの雷、ここより寂滅の時。やっ。
安全距離確認。うん、はあ。百超拡散形態。話が通じないなら。
稲光、すなわち永遠なり。
吸引テスト開始。熱々でしょ。
一緒に遊ぼうよ。逃げようなんて思わないでよね。足元に気をつけて。お。
一緒に遊ぼうよ。足元に気をつけて。風だ。
歌よ錦と。
はあ。一緒に遊ぼうよ。逃げようなんて思わないでよね。
この件はわかるかい？
ここだよ。はあ。風だ。はあ。はあ。一緒に遊ぼうよ。
歌よ錦となれ。動くべき。
ここだよ。逃げようなんて思わないでよね。
おい、
風だ。ここだよ。
雨描きがたし。
逃げようなんて思わないでよね。風だ。足元に気をつけて。ここだよ。